สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้มาเก็บเห็ดเผาะอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี เออ มา เก็บเห็ดเผาะนี่นะคะ เห็ดเผาะลูกใหญ่ๆ มาแล้วมาแล้ว ฝนตกนะคะ ไปตาม หินผาโอ้ย พี่สังคืองามแท้ดานอีหยังเนาะ ดานดอกฮัก นะคะเป็นดาน ภูเขา เออ สวยสวยงามงามนะคะ เอฟ ซี ไปหาเห็ดเผาะกัน ไป ไปตามนี่แหละ ฝนตกแล้วก็เป็น โอ้ เขา ขึ้นแล้ว มาตรงนี้สวยงามมากเลยนะคะ เอฟ ซี เหมาะสำหรับ มาเที่ยวเนาะสถานที่ โอ้โห มองไปทางบ้านโน้น ไปหาเห็ดเพาะนะคะ กับเพื่อนๆ ถ้าฝนตกก็แบบนี้แหละเนาะ ไปหาเห็ด ประจำ วันนี้ก็มาหลายคนนะ วันนี้มาเพื่อกับเพื่อนฝูงหลายคน ไปแล้ว นะคะ ดานดอกฮัก นี่นะคะ นี่ก็ดานดอกฮักสวยๆ ภูกระโลน เขากระโลน ไป กินกินกิน น้ำเยอะแยะ อืม
มันมีแต่ไฟไหม้พร้อม ป่าเห็ดเพาะ
นี่นะคะ เหมือนกับมาเอาบุญ มาเอาบุญมาหาเห็ดเพาะ
แม่อีเมก็ไป
<laughs> โอ้ย
กลับไปแล้วก็กลับมา
ย่านิงก็ไม่รู้ไปไหนแล้วหายแล้ว
ย่านิงก็เฮียแล้ว
นี่นะคะ มาด้วยกันสี่ห้าคนวันนี้ น้ำเยอะมากเลยนะคะ เอฟ ซี น้ำเยอะแล้วก็มี โอ้ นี่เขื่อนหิน สวยๆงามๆมาหาเล่นแถวๆนี้แหละน้ำก็เยอะแยะนี่ โอ้ วิวสวยจริงๆแล้วนี่ ป่าภูเขากระโลนนะคะ เขาเหล็กไฟจะข้ามลูกนี้ไปนะคะ เรามาหาเห็ดเผาะกันได้แล้วโอ้แต่ฝนตกเนาะ ดอกใหญ่แต่ดอกดำดำดอกดำเพราะว่าฝนตกเนาะเดินไปเดินมามันก็ดำหมดแล้วไปตามเพื่อนๆไปอีก เดี๋ยวจะไม่ทันเขา หาเห็ดเพาะก็แบบนี้แหละเนาะ ไฟ ไฟป่าไม่มีก็หาไม่เจอแล้วมัน รก ทาง ทางไปหาเห็ด ฝนตกมีน้ำเยอะแยะเลย ไปหาย่าหนิงก่อน ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว มาด้วยกันหายไป โอ้เสียง ไป ไปทุกวันนะคะช่วงนี้ เพราะว่าฝนตกมัน ทำอะไรไม่ได้ ก็พอได้อยู่ได้กินไปเมื่อวานนี้ก็ได้กิน ได้ประมาณ ห้าขีดก็อิ่มแล้ว ปีนี้มันเพิ่งเริ่มออก ก็มีผู้คนไปเยอะ ป่าก็แบบนี้แหละ มีไฟป่าไม่เข้ามันก็หาไม่ได้นะ เป็นป่าเป็นดง หญ้าเพชรหญ้าอะไรเกิดเยอะ ไม่ใช่เป็น ขึ้นเขาเท่าไหร่มันก็เป็นที่เรียบนะคะเตือน บางคนหาตาดีก็เจอ คนตาไม่ดีก็ ยังไม่เจอก็ได้น้อยตาไม่ดี